เราจะมาทำ ผัดกะเพราไข่ปลาหมึกครับผม เดี๋ยวมาเอาไข่มันก่อน
ไม่ได้พี่จี
นี่ไข่ปลาหมึกครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้
เข้าแล้วเราก็บ่พักผ่อนนะ
มาเริ่มมาเทิมเลย
เข้าแล้ว
ไข่ปลาหมึก ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายไทยแน่เล่าน้ำครับผม วันนี้จะมาผัดกะเพราไข่ปลาหมึกครับ เดี๋ยวเรามาลวกไข่ปลาหมึกกันก่อน เปิดไฟขึ้น เทไข่ปลาหมึกลงไปครับว้าย โอ้ ลวกเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยไปผัดกัน น้ำมันเทลงไปครับผม ผัดกะเพราไข่ปลาหมึก อร่อยอร่อยกระเทียมเทลงไป คั่วให้หอมก่อนครับ กระเทียมเทลงไป พริกครับ ตามด้วยพริก ตามด้วย ต่อมาครับน้ำมันหอยเทลงไป ซีอิ๊วขาว ซอสผาเขียวครับผมเออ ชูรสครับ รสดีโอเคครับผม ผัดต่อ โอ้ยบ่เผ็ดปานใดครับตื้มพริกใบกะเพราเทลงไปครับผม ผัดต่อ แห้งๆเติมน้ำซุปก่อนครับ เบิ่งซิมมันก็แซ่บป่ะ โอ้แซ่บแซ่บ ใส่ซีอิ๊วดำอยู่เฮ้ย ฮะ
ไป
ซีอิ๊วดำเทลงไปครับ ผัดต่ออีก อู้ แซ่บแป๊ะตาย เทลงจานได้ไปไปกินกันนะครับ ผัดกะเพราไข่ปลาหมึก เดี๋ยวค่อยแบ่งด้วย เสร็จแล้วครับพี่น้อง กะเพราไข่ปลาหมึกโอ้ย
โอ้
เป็นตะกินบ่
บ่
คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม